ก็วันนี้นะครับเราได้ทำการนะถอยเจ้าตัวคอมใหม่มานั่นเองนะครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมอยู่กับผม SAKDAWAVE Channel อีกเช่นเคยนะครับผมก็ในวันนี้นะ ถึงเวลาแล้วนะครับผมที่เจ้าตัว คอมประกอบของเรานะครับมาถึงสักทีนะฤกษ์งามยามดีนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสเปคที่ผมจัดมากันดีกว่านะครับผมสำหรับเจ้าตัวคอมประกอบตัวนี้นั่นเองนะครับผม นี่เลยครับทุกคนนี่ 4060 ครับผมจัดมาแล้วนะของ ASUS นั่นเองนะครับผม นะ ก็ ในคอมของผมนะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับผม CPU เนี่ยเป็น Intel i5 นะครับผม 1,700 core นะครับผม 12,400F นั่นเองนะครับผมการ์ดจอเนี่ยจะเป็นในส่วนของ ASUS นั่นเองนะครับผมตัวนี้เลยนะ ASUS RTX 4060 นั่นเองนะครับผมแล้วก็เมนบอร์ดนะครับเป็น 1700 ของ MSI นั่นเองนะครับในส่วนของ RAM นั่นเองนะครับเป็น RAM 16 นั่นเองนะครับผม จะเป็นในส่วนของ 5,200 บัตนั่นเองเนาะสำหรับ RAM นะครับ SSD เนี่ยอยู่ที่ 500 กิกนั่นเองนะครับผมเคสนะก็จะเป็นสีดำนั่นเองนะครับผมสำหรับเจ้าตัวคอมประกอบตัวนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็จอเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปรีวิวจออีกนิดนึงนะก็จะแยกไว้ก่อนนะครับผมนี่ก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัวคอมประกอบนั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็น Wi-Fi เนี่ยจะเชื่อมต่อ Wi-Fi 6 นั่นเองเนาะสำหรับเจ้า CPU ตัวนี้นะครับรวมค่านะค่าเสียหายเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกท้ายคลิปนั่นเองนะครับผมว่าหมดไปกี่บาทนั่นเองนะสำหรับเจ้าตัวคอมประกอบตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามารีวิวแกะกันเลยดีกว่านะครับผม let's go ครับ มาครับทุกคนมา unbox เจ้าตัวนี้เลย CPU ที่ผมจัดมาแล้วคอมประกอบนั่นเองนะครับผมแต่ขออนุญาตแกะสักนิดนะแกะแบบระมัดระวังหน่อยทุกคนเดี๋ยวนะของเราจะเสียหายหมดนะครับมาปุ๊บซื้อมาปุ๊บไม่อยากจะใช้ประกันเนี่ยอย่าเพิ่งใช้เลยประกันเนี่ย นี่เลย วางไว้ตรงนี้ก่อน วับก็ให้ครับ นี่เป็นไง จัดมาแล้วครับทุกคน กำลังโฟมบอกกันนะ ทุกคนนี่ สำหรับคอมประกอบชิ้นแรก เป็นคอมประกอบเครื่องแรกของผมนะครับที่นะมาจากเงินของผมเองนั่นเองนะครับผมก็ใครที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยก็สามารถสนับสนุนได้นะค่าขนมได้นะครับผมนี่เลย โอ้ยกลิ่นหอมใหม่มันช่าง สุดยอดนะทุกคนนี่ครับผม เห็นกันไหมเอ่ย อุ้ยแบบสวยมากนะครับเป็นตู้กระจกนั่นเองนะครับก็นี่ก็เป็นในส่วนของเคสนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นกระจกนะแบบใสแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีตัวพัดลมเนี่ย3ตัวนั่นเองเนาะดูรายละเอียดนี้ค่อนข้างที่สวยมากเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัว CPU ตัวนี้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของจอมอนิเตอร์ดีกว่านะครับว่า จอมอนิเตอร์ของผมเนี่ยซื้อมาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ frame rate นะครับหรือว่าภาพเนี่ยจะสีสวยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปเบิกเจ้าตัวหน้าจอกันก่อนดีกว่านะครับผม Let's go ครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอนั่นเองนะครับผมนี่เลยนะเป็นในตัวของ ซัมซุงนั่นเองนะครับผมที่ผมเนี่ยทำการซื้อมานั่นเองนะครับผมเป็นในส่วนของมอนิเตอร์ 27 นิ้วนะครับ Samsung VA G3 นั่นเองนะครับผมให้ความเขาเรียกว่าความละเอียดนะครับผมถึง 180 เฮิรตซ์กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าตัวหน้าจอของ Samsung ตัวนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามา unbox กันดีกว่านั่นเองนะครับผมสำหรับเจ้าตัวหน้าจอกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์นะครับที่เราจะมาต่อจอกันนั่นเองนะครับผมนี่เลยตามนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาทำการ เปิดจอกันดีกว่านะครับทุกคนนี่ครับขออนุญาตทำการเบิกจอมานั่นเองนะผมโอ้โหบอกเลยว่า กลิ่นความสดใหม่นี่ ไม่ต้องพูดถึงนะ ปึ๊บนี่ค่อนข้างที่สวยงามเลยครับทุกคน โอ้โหหน้าจอ 27 นิ้วเดี๋ยวเรามาทำการประกอบกันดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัวจอมอนิเตอร์นั่นเองนะครับผม โอเคครับทุกคนเราก็ประกอบจอเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาทำการเปิดตัวคอมกับเจ้าตัวจอพร้อมกันนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะตัดภาพไปตอนประกอบเสร็จนะครับผม Let's go
Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto. Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto.
ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับการรีวิวคอมเบื้องต้นนะครับผมโดนไปทั้งหมดนะครับทั้งหมด 30,000 กว่าบาทนั่นเองนะครับผมประมาณ 30,040 บาทนั่นเองก็ตีเป็นเลขกลมๆก็คือ 30,000 นั่นเองนะครับผม นะ จัดสุดแล้วนะครับผมก็ใครที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ donate ไว้นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ ได้มีนะ บอกเลยว่าในช่องของเราต่อไปนี้ก็จะไม่มีแค่เกมเศรษฐีอย่างเดียวแล้วนะครับผมพร้อมแล้วนะสำหรับคอนเทนต์อื่นๆนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปจัดนะครับลงโปรแกรมต่างๆ ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย